สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ หลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล
ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่ ท่านดร.ปราโมทแสนกล้า และรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตทุกท่าน ที่ให้โอกาสในพวกเราในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ พวกเราทุกคนได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี จากผู้อำนวยการกลุ่มเจ้าหน้าที่และบุคลากรของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสี่
ค่ะและสุดท้ายทางกลุ่มของพวกเราต้องขอขอบคุณกลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล ที่เปิดโอกาสให้พวกเราได้มีส่วนร่วมในการบันทึกการออกอากาศในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ